สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้ารุ่น B2440S นั่นเองนะครับผมก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่มุ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรคเตอร์มือสองอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยแล้วกันวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า B2440S นะครับ คันนี้มาพร้อมชุดโครงกันอ้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นตัดหญ้านะครับขนาด80เซนนะครับจากค่าย CS นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี61นะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ นี่เลยเพิ่งไปลุยงานมานะครับ B2440S นั่นเองนะครับ พร้อมตัดหญ้าเลยนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทนะครับ 255,000 บาทนะครับเหมาะกับงานเข้าสวนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเข้าไปอยู่ในสวนที่แคบนะครับรุ่น B ตอบโจทย์แน่นอนนะครับมีโครงกันอ้อยให้ด้วยนะครับกันใบกิ่งไม้นะครับขูดขีดนะครับ ตัดหญ้าขนาด80เซนนะครับนี่นะฮะ คล่องตัวนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึง ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ255,000 บาทนะครับคูโบต้า B2440S นะครับ โครงกันอ้อยนะครับพร้อมตัดหญ้าขนาด80เซนนะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเข้ามาชมได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ